มี2ชิ้นนะพี่น้องได้เสื้อกั๊กแล้วกัน
เปล่าใส่ชุดอื่นพี่
ชุดนี้ เราปล่อยอยู่ที่700 บาทถูกต้องไหมคะ
เฉพาะตัวเนี่ย
มึงมีของลูกสาว
35 แต่เสือคุ้มนะมันมี26
ของมึงมีของลูก แสดงว่า
มันจะหิวเขา
อย่าเฝ้าให้ได้กินเด้อนั่นน่ะ
แค่นี้ทอดไข่กันแล้ว
เริ่มมาเด้
มันจะหิวเขา
นะคะ ชุดละ700มีทั้งเบิด35 ชุด
ถ้ามีหิวเขาสนองว่า
พี่น้องสิได้เสื้อกั๊ก
มันดมยาแล้วเลยครับ
เสือกาก
แล้วก็ชุด
แล้วก็นี
เอาหมื่น่
นี่
เท่าจะขายเฉพาะ หัวเล่นบอ
หัวโชว์
แมนขายเฉพาะหัว
พอโชว์กระบะ
อืม
ต่างๆ
เพราะว่ามื้อนี้คันเฮาเดี๋ยวมามื้อนี้มันหลายโพดนะครับเท่ากับ
แมนครับ
มีแต่ชุดสวยๆนะคะ
นายแบบผมก็เป็นสันนะ
เอาเดี๋ยวถ่านั่งแบบ
ข้างหลังล่ะ
เขาแต่งก่อนพี่น้องข้างหลังหมดแล้ว
นี่ไง
ครับผู้ใดที่สนใจนะครับพี่น้องครับ
พี่น้องอาจจะ โอ้กูเมื่อยโอ้
เขาจับ
มาดูนะคะอาจจะงงว่า อันนี้เป็นนางแบบคนใหม่นางแบบหญิงคนใหม่ โอ้ยเมื่อยหลายเมื่อย อันนี้ชุดเพลงแขกนะคะอันนี้คือชุดบ้านเดพี่น้องกระโปรงผู้ใดที่ต้องการมันเป็นสีเดียวกันนะคะ สืบ มี ไอโตเครื่องแต่งมันหลุดพี่น้องเอาไปเติมใหม่ตอนนี้มีทั้งหมด4ชิ้นเนาะได้อันนี้ค่ะ ได้ผ้าโพกหัว ผ้าโพกแคปเลย
สำหรับถ้าเป็นผู้หญิงนะครับผู้หญิงจริงๆก็คือ
กสิงามเลยเหรอ
สำหรับผู้หญิงสำหรับผู้หญิง
บ่แม่นหมายถึงว่าบางคนบางทีมเขาอาจจะบ่ใส่กระโปรงจังซี่นะครับก็คือจะปล่อยอันนี้เป็นก็คือมันจะเป็นอีกแบบนึงนะครับอ๋อ
แมนเอาแต่อันนี้ ชุดนี้เราขายอยู่ที่800 บาท
800 บาทนะครับพี่น้อง
800 บาทคุ้มมากไปแต่งซื้อได้ไหมด้วยค่ะผู้ใดมีโอกาสมันเป็นย่อยอยู่กับแต่งได้ ถึงละ
ไม่หมายถึงมันก็จะเป็นผ้าเนี่ย
แมนค่ะตัวนี้
แมนครับ
ครับผ้า
ถ้าเป็นสำหรับผู้หญิงสามารถ
มันจะเป็น
หรือเราไม่ใส่ข้างบนแต่เราติดเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ติด
รวบผมแล้วใส่ได้
แมนค่ะ
ไปเลยลูก
ติดแล้วก็ปล่อยข้างหลังก็ได้
ใช่ติดแล้วก็มันก็จะเป็นหมุนหมุนหมุนมาดิหมุน มันก็เต็มใจแต่
800 บาทเด้อค่ะ ใครที่สนใจนะคะแคปแล้วก็กดลิงก์ ชุดเพลงแขก 800 บาทไปค่
800 บาท
สียังงามเลยสี
ะ ต่อไปเป็นชุดสีแดงแบบ
ไม่เปื้อนเลยนะ
ด้านหลังเป็นตาลายพวกองุ่นเหมือนเดิมนะคะ ตรงแขนมีขนนกแบบ ขนนกอาจจะเปียกฝนนิดนึงขนนกที่เพิ่งตากฝนมาเขาห้างเนาะ
โอ้ยคือยังไง นกเอียงกอกขยังห้างแหม
<laughs> อันนี้คือมาดูใกล้ๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นคิดตันเซนสีแดงบุ